พบเส้นทางสุดฟิน ลอดอุโมงค์ เจอสะพานข้ามแม่น้ำล้านช้าง ที่สถานีรถไฟ 2 in 1 ในยูนนาน สวัสดีครับ FanFirst เปิดข่าวเล่าเรื่อง คลิปนี้เรามาตามเส้นทางอีกหนึ่งเส้นของการรถไฟของประเทศจีน ซึ่งเป็นเส้นที่มีความสวยงามในเรื่องของทิวทัศน์ และวันนี้มีสถานีใหม่ของสถานีรถไฟในจีนที่สร้างออกมาจากอุโมงค์และเชื่อมต่อกับสะพานข้ามแม่น้ำล้านช้าง จะเป็นอย่างไรไปดูได้ในคลิปนี้ ก่อนไปฟังรายละเอียดจากข่าวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้า เรามาฟังรายละเอียดจากข่าวกันครับ จากปักกิ่งสำนักข่าวซินหัว เปิดทำการแล้วเมื่อวันเสาร์ที่ 6 พฤศจิกายนที่ผ่านมาสำหรับสถานีเสี่ยววานตะวันออก บนทางรถไฟต้าหลี่ลินชาง สถานีรถไฟที่สร้างขึ้นณตำบลเสี่ยววานอำเภอหนานเจี้ยน แนวพรมแดนระหว่างแคว้นปกครองตนเองต้าลี่ กลุ่มชาติพันธุ์ไปกับเมืองหลินชาง ในมณฑลโหลวินหนาน หรือว่ายุนนาน ทางตะวันตกเฉียงใต้ของจีน โดยมีจุดประสงค์เพื่อช่วยฟื้นฟูชนบท ซึ่งจะเอื้อประโยชน์ต่อชาวจีนกลุ่มชาติพันธุ์หลายแสนชีวิตในพื้นที่โดยรอบ ทางรถไฟสายต้าลี่หลินชางในยุนนาน เริ่มเปิดให้บริการช่วงปลายปี 2020 ซึ่งขณะนั้นยังไม่มีการจัดตั้งสถานีเสี่ยววันตะวันออก ย้อนกลับไปเมื่อปี 2002 การรถไฟแห่งประเทศจีนสาขานครคุนหมิง หรือ China Railway Kunming Group ได้ร่วมมือกับอำเภอหนานเจี้ยนดำเนินโครงการจับคู่ความช่วยเหลือระหว่างประชาชนกับเจ้าหน้าที่นำไปสู่การรับรู้ความต้องการของชาวบ้านและการปรึกษาหารือกัน จนเกิดเป็นสถานีรถไฟเสี่ยววันตะวันออกที่ครึ่งหนึ่งสร้างขึ้นในอุโมงค์และอีกครึ่งหนึ่งสร้างขึ้นบนสะพานข้ามแม่น้ำหลานชาง หรือล้านช้างดังที่เห็นในปัจจุบัน หลี่เจี้ยนฉินหัวหน้าสถานีเสี่ยววันตะวันออกกล่าวว่า สถานีแห่งนี้ก่อสร้างขึ้นโดยมีข้อแม้ว่าต้องไม่กระทบต่อการทำงานปกติของรถไฟ และต้องเปิดให้บริการได้ทันตามกำหนด พร้อมเล่าว่าภายใต้การวางแผนของหน่วยงานการก่อสร้างทางรถไฟยูนนานตะวันตก มีการจัดสรรทรัพยากร เพิ่มประสิทธิภาพงานการก่อสร้าง และการประสานงานกันของฝ่ายต่างๆ ตลอดจนควบคุมความปลอดภัย และคุณภาพของงานอย่างเคร่งครัด จนสามารถสร้างสถานีได้สำเร็จหลังระดมกำลังก่อสร้างนาน 100 กว่าวัน การเปิดสถานีเสี่ยววันตะวันออกจะเป็นประโยชน์ต่อประชาชนในอำเภอหนานเจี้ยนของแคว้นต้าลี่ และอำเภอเฟิ่งชิงของเมืองหลินชาง และอำเภออื่นๆ เพราะว่าช่วยลดระยะเวลาการเดินทาง เพิ่มปริมาณการขนส่งผู้โดยสารและสินค้ากับพื้นที่โดยรอบ ทั้งยังส่งเสริมการฟื้นฟูหมู่บ้านตลอดแนวเส้นทางรถไฟ ทั้งนี้สถิติจากการรถไฟสาขานครคุนหมิงเปิดเผยว่า เส้นทางรถไฟต้าลี่หลินชาง มีการขนส่งผู้โดยสารแล้วกว่า 5.8 ล้านคน ส่งสินค้าได้อีกกว่า 800,000 ตันในระยะเวลาเกือบ 1 ปี นับตั้งแต่เปิดทำการมา และนี่ก็คือภาพของสถานีเสี่ยววานตะวันออกในตำบลเสี่ยววานอำเภอหนานเจี้ยนแคว้นปกครองตนเองต้าลี่กลุ่มชาติพันธุ์ไปมณฑลเหวินหนานทางตะวันตกเฉียงใต้ของจีนนั่นเองนะครับซึ่งจะเห็นว่ามีสถานีตั้งอยู่ตรงเชิงเขาและมีสะพานที่ทอดออกมาจากอุโมงค์ข้ามแม่น้ำล้านช้างนั่นเอง อีกภาพมุมบนจะเห็นว่ารถไฟวิ่งออกมาจากอุโมงค์พร้อมทั้งวิ่งต่อไปบนสะพานที่ข้ามแม่น้ำล้านช้างซึ่งจะมีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามมาก ขอขอบคุณคลิปภาพข่าวนี้จากสำนักข่าวซินหัวและนี่ก็คืออีกหนึ่งเส้นทางสุดฟินของการเดินรถไฟในประเทศจีนซึ่งเราจะได้เห็นการพัฒนาของรัฐบาลจีนที่ทุ่มทุนในการสร้างทางรถไฟกระจายไปสู่ชนบทมากยิ่งขึ้นเพื่อให้ประชาชนในชนบทของประเทศจีนสามารถเชื่อมต่อในเมืองหลวงได้อย่างสะดวกสบายมากขึ้นนั่นเองเห็นแล้วถ้าเทียบกับประเทศเราคงต้องรอกันอีกนานกันเลยทีเดียวนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้าสำหรับ FanFirst เปิดข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ต้องลาไปแล้วนะครับเจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ